ง
เอายัง
โอเค
อะไรวะตะกี้
โอเคครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่าผมพวกเราเออข้าวไม่กินกินแต่เกมครับโอเค
อ่าสวัสดีคุณมาผม locknas นะครับโอเคเปิดรายการแล้ว
อ้าว
เปิดโคตรง่ายอ่ะ
โอเคมาต่อ
เรายังไม่ได้เปิดเลย
หลังจากเออเน็ตกากหกปี
นะครับ
ใช่
แล้วมันทำอะไรในบ้านเนี่ยมันทำตรงบ้านเฉยเลย
เอา พูดไงนี่ผม
มาทำอะไรในบ้าน
ผมทำเซียนนะเว้ยผมเปิด เอฟ สาม ด้วยโอ้โอ้เหล็กเหล็กเหล็ก
ทำเซียนเหมือนเรียนมา
เหล็กเหล็ก
แล้วมาขุดตรงบ้านพอดีด้วย
เหล็กเหล็กเหล็ก เหล็ก
แคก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 
เยสเตอร์ เหล็กอย่างเยอะบอง
เดี๋ยวจะ
บองชู
อุ้ยจะตายจะตายจะตาย
บอง ชิบองชิบอง
พุทพุทพุท
ฮะฮะฮะ
จะตาย
ฮะ ไหนเราต้องตามเราจะตามไปดูเกตเค
เพชร เดี๋ยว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 
เอือ เกือบตาย
โอ้
เออไม่ได้ใส่ชุดเกราะนะ
โอ้ อ้าวเอาวางทำไม กี่เม็ดอ่ะสองเม็ดเองเหรอ
โอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองเม็ดเองเหรอเฮ้ยสองเม็ดจริงดิสามสาม
โอ้โอ้ข้างล่างไหมเฮ้ยข้างล่างมีสี่สี่
ว้า
ห้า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 
อ้ายมีสี่อัน
โยโยโย
หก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 
หกเหรอ
ทำไมมันบังวะเนี่ย
โย
เจออะไรนะ
ดิ
เจออะไรนะ
เจ็ดเคเพชรหกเมตรเอ้า
ไอ้เพชรแล้วเหรอ
เฮ้ย
เราขอทวด
ไดมอนด์
เราขอทวด
เอาไม่ให้ทวด
มีทั่ว
ปัก เอาเจอเพชรทีกูลืม
จะตาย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 
เจอเพชรทีกูลืมทางกลับบ้านเลย
จะตายแล้ว
เพชรสะสมเพชรกี่เม็ดนะ
สร้างบ้าน อ่าไม่มีไม่มี quest สะสมเพชร
อุ้ยตายเลย
แต่มี quest ทำไป portal ใช่ไหม
ใช่
ตายเลย
ประตูนรก
ปลาหมึก
ไอ้พวก quest ปลูกผักน่าจะเสร็จหมดแล้วแหละ เพราะปลูกหมดแล้ว เลี้ยงสัตว์ด้วย
ปลูกหมดแล้วแหละ
ทำไมไม่ปรับเองวะ
ถามไม่ดิ
ไม่ไม่จะไม่พับเอง
<laughs> ควร
เฮ้ยแล้วผมได้
เสียงใครอะ
หมึกมาจากไหนเนี่ย หมึกสีดำเนี่ย
มึงมาจากมึงมาจากข้างในกล่อง พอดีหนูโยนเองแหละ
อ๋อ
อ้าวแล้วเราจะไปยังไงเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
โอเคมาต่อ
อยู่ข้างนอก
เฮ้ยใครมีไม้บ้างผมจะทำเอ่อย้ายมอนพีแอคแล้ว
กล่องกล่องในบ้านมีไม้อะ <laughs>
ปัก ปักอยู่
Fuck you เรา
Fuck
ไปไหน
จะมาใช้ชีวิตนอกบ้านนะคะ
you fuck
ฮะ กระต่ายแล้ว
อ่ะ
เราจะใช้ชีวิตนอกบ้านอยู่แบบไร้ ไร้ครอบครัวไร้ความหมาย
ห้านาที
วาร์ปมิจิมาดิ
เฮ้ยไม่มีไม่มีใครวาร์ปเลยนะ อุ๊ย ที่นี่ที่ไหน
เย
รู้สึกมึนง้ง
เย้ดูดู ปลาทั้งตัวตายทีนี่รู้เรื่องรู้เหลืองเลย
ทำแม่งแหละ
ตายทีนี่รู้เหลืองเลยนะ
แบบ ว่ามัน นี่เนาะ
ทำประตูไปนรก
มันแด
เลยดีฝ่า
มันแด
น่าจะมีฟิน ไปไหนเอาเตียงวางดิ
ก็มีคนทำลายเตียงเขาอ่ะ
โอเค โอเคครับกลับมาแล้วเมื่อกี้หมาเดินเข้ามาในบ้าน
เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์มีคนตายคือเตียงเราหายเข้าใจปะ
มี quest ทำเค้กด้วย
เฮ้ยตรงไหนมี
ทุบเตียงเรา
ใช่ใช่มี quest ทำเค้กเค้กก็ง่ายๆแล้วก็มีประตูปะเออปะท่อใช่ไหมปะ
อืม
เฮ้ยเค้กเราไม่ให้ข้าวนะใครมาทุบข้าวเราต้องขออนุญาตก่อน
ท่อแล้ว
ขออนุญาตหน่อยทุบหมดเลย
แล้วจะทำ ทำ portal ไงวะเนี่ยขี้เกียจลงไปเออเอาเอาที่เกียจด้านล่างก็เอาถังน้ำเลยแล้วกัน
เอาขึ้นไม่ได้
ถังน้ำเย่ถังน้ำ
เออ
ไปขุดมาเลยมันก็ ง่ายกว่า เนี่ยทำตรงเนี้ยเนี่ยสวยดี
เดี๋ยวเอา
อะไรสวย
diamond เฮ้ยไม่ใช่ diamond
อ๋อเขาใช่ป่ะโอเค
pickaxe pickaxe
อ่าใช่ใช่ใช่
เฮ้ยวัวหลุด
อื
เข้าข้างในวะ
ม
อะไรนะ
เอาวัวเข้า
อะไรวัวหลุด
วัวไอ้วัวเข้าไปข้างใน
ไอ้ควาย ไอ้วัวหลุด
ดื้อ
เฮ้ย
วัว
อันนี้เขาด่าวัวนะไม่ได้ด่าเรา อาชัวร์
เอิม
เฮ้ยตรงนี้ที่เสียซอมบี้แสดงว่าต้องมีถ้ำแน่ๆ
อ้าว
นะคะนะคะ
แม่กลายเป็นเออ
เจอไอรอน
cobblestone เลย
เฮ้ยซอมบี้ถือดาบเหล็ก
เดี๋ยวเจอเยอะเลย
เอิม
อ่าเจอทอสอีก
คุณเน็ตครับ
อะไรครับ
วิเสียงซอมบี้มันอยู่ใกล้มาก
คุณ คุณเน็ตไปเอา obsidian มาทีนี่น้ำ
เสียงหลอนหูมากนะ
อ้าว
เฮ้ย
จุดนี้
นี่นี่ผมโดนคุณฆ่ามันกี่รอบไปเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าตุยอย่าตุย
อย่าตุ๋ย
ดาบ
ต้องการลาวา
ลาวาลาวามีไม่ใช่เหรอ
เอาไปทำอะไรเราอ่ะ
ออกซิเจนไง
อ๋อ
ขี้เกียจลงไปข้างล่างอะผมลืมทางด้วยประเด็น
อ้าว
เข้าสู่นรกตลอดอะตลอด
ตลอดคือ
ไม่ติงเลย
ยังไม่ได้เล่น Minecraft Let's Play เลยกู
เออเหมือน กัน
There is pain
อ้าว
เอาสายยางต่อน้ำมาล่ะ
อืม
ทางไปเอา obsidian ทางไหนวะลืมละ
ไม่รู้ว่าไม่เคยลงไม่
ยืมลาวาหน่อยได้ไหม
ไม่เคยลงถ้ำเลย เฮ้ย
ยืมลาวาหน่อยยืมลาวาหน่อย
โค้มลงไปเลย
อย่า อย่าอย่า
โอ้
อะไร โอเค วางไว้บนโต๊ะ
ของใคร
อ้าว
อืม
หลังจากไปเอา obsidian มาแล้วก็จะมาทำ ประตูสวรรค์นะครับโอเค
เมื่อกี้คลิปดับเฉยเลย
ประตูสวรรค์นี่
แล้วประตูสวรรค์ทำไงวะ
อยู่ดีคลิป มันต้องมี glowstone ครับ
ดีคลิป
อ่ะ เอาไปเดี๋ยวไปทำฟินก่อน
โอ้ยเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวงานนี้เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
ยังไง
เฮ้ยมามาห้องเราทำไมที่นี่ห้องเรา
เลย จำได้ห้องมึงกูเนี่ยเป็นคนขุดทั้งหมดเลย
ลาเล่งลาเล่ง ลาเล่ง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 
เอาฟินมาก่อนเอาฟินก่อน โอเคได้ฟินแล้ว ไหนอะ
ไม้ทำไมใครไม้เยอะจัง
อ้าวอะไร
โอ้ย
เออ
จะจุดเพื่อ
ประตูมาสิคะ
มาวางประตูกัน
วางประตู
ปุ๊บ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 
ใช่ใช่
ปุ๊บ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  ยี่สิบอันก็พอ โอ้ยเจ็บ
เป็นไร
ใครแม่งเอาไฟมาวางอะไรวะเนี่ย
ตกลาวาเปล่า
ตกลาวาอะไรอ่ะ
เกมแน่เลย เกมเอามาวาง
เออเขา เขาอยู่กันตรงนี้หมด
อยู่ตรงไหนตรงนั้นตรงไหน
หน้าประตู ใครมีไฟแช็กวะ
อยู่หน้าประตูไหนไหนตกลาวาอะไรไหนยืนอยู่ตรงเนี้ย
เอายัง
เปิดเปิดเลยเปิด
ที่มันจะมีไฟด้วย
มามา
โอเคครับมา เรามาเปิด ประตู
อ้าวทอด
ประตูพัดเผา
ทอดหลุด
แล้วเราก็ไม่รู้ไงว่าประตูมันอยู่ไหน
ประตูพัดไถ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
นี่สวยงามมาก
เอา
เดี๋ยวปล่อยปล่อย เออ อะไรของกูเนี่ย
นี่ต้องสวยงาม
นี่
เดินทะลุ
โอ้มหัศ
มา
ป้าบ
มหัศจรรย์มาก
ดู
แม่งแม่งตีตลอด
ปั๊มเย่
โอ้โหเป็นไปได้ไงเข้าเลย
เย่ ไม่เข้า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 เออตามบายบ๊ายบาย
ไปแล้ว ไปแล้ว อืม
โอเคเสร็จแล้ว
งั้นผม
เดี๋ยวเสียงอะไรมาติ้งติ้งติ้งอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอัพเวลไง ไม่ใช่ดิเสียงไอ้นี่เอ็น เสียง enchant ของ
อ้าวแล้วมันมีได้ไงอ่ะ
ก็นี่ไงนัดไป enchant
อะไรนะ
นัด enchant ของไง
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
น่าจะอยู่ข้างบนนี้มั้ง เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงบ้านเนี่ย
ไหนวะ
บ้านเนี่ย
เสียงหลอนมากอะไม่ชอบอะ
เชงเชงเชง
ไหนอะเสียงอยู่ไหนอะ
ในบ้านเนี่ย
ไหนเจ้ากำเนิดเสียง
อยู่ข้างบนนี้
ใช่เหรอ
นี่ไง
เดี๋ยวมึงเจอไข่เทพเจ้าโดนแน่
<laughs>
ไหน
ไข่เทพเจ้า
นี่เหรอ
เอ้ย ไข่เทพเจ้าอะไรนะ
อ้าวทำไมปลามันไม่มี damage อ๋อต้องปรับเป็น game mode ไหม รอ ไข่เทพเจ้า เอ้ยอ้าวตกเป็น
เยอะเลย ยังฮา เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
ไปย่อง ไปไกล เอาบล็อกไอ้นี่มาติดกูก็เอาออกได้
ตีขุด obsidian มาดิ
หมั่นไส้มากอะอยากจะตีไม่ให้ตาย
ขุด obsidian มาดิ
คุณลืมเหรอคุณ game mode
แหละ
ไปขุด bedrock มาดิ
ใครขุดได้เอาแม่ง
เบสล็อกคืออะไรวะ
ไหนไหน ไข่เทพเจ้า โอ้ยไก่เกิด
เฮ้ย
ไก่
ไก่ พี่ไก่น่ารัก ไก่ ไก่เออลงไปอยู่ในนั้นแหละ
ทำไมไม่
อุ้ยลงไปอยู่ในนั้น โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
กู
เจ็บ เจ็บ
ตาย โอ้เลือดเหลือครึ่งหัวใจแล้ว
เอามันสู้มันสู้ เอาสู้
ที่ซื้อยาลดความอ้วนมารับประทานต้องมีการตรวจสอบให้ดีนะคะล่าสุดตำรวจไปตรวจค้นโกดัง
ของอยู่ในนั้นแหละ
อย่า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  ไม่ได้มาตรฐานนะคะ อย่า ก็มีการซื้อขายเนี่ยผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
มันตายช้าจังวะ
อุ้ย
โอ้ยตายเลย ก็บอกว่าเลือดเหลือครึ่งนี่
ดูชื่อด้วย ดูชื่อ
เฮ้ย
ไข่เทพเจ้า
<laughs>
ชื่อก็เถื่อนสัตว์
โอ้ย
อย่าเก็บของอย่าเก็บของเน็กอย่าเก็บของเน็กให้เน็กมาก่อน
ไม่ได้จะเก็บ
ดีมากไอ้ ไอ้ควาย
ไหนไหนขอดูบ้างดีขอเล่นบ้างดี ขอเล่นบ้าง นี่มันไข่ธรรมดาธรรมดาไม่ใช่เหรอ
ลองปาไปดิมันจะไม่มีอะไรเลย
อ๋อ เออเออ
เน็กเน็กหันหลังเน็กหันหลังเน็ก
ฉันก็มีไข่เทพเจ้า อ่ะให้ให้อีกอันหนึ่ง ที่ให้มันนับเป็นปลาดีกว่า เป็นปลาดีกว่า
ไข่เทพเจ้า
อุ้ยขออีกขออีกขออีกหมายถึงขอเนี่ย โอ้โหไก่ อุ้ยไก่มันเดินเล่นเต็มเลยอะ
นี่ไงไข่ข้างหลังเนี่ย
ไก่
เอาไข่ เอาไม่เอาไข่เหรอ
มันมันมันตียังไงนะ
เอาก็ตีตีคลิกซ้ายตี
เอามือตี
ซ้ายตีเหรอ อย่างเงี้ยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโทษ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 อ้ายยา
พังพังบ้านพัง
เอือ
บ้านพัง
ไปหมดแล้วบ้านเบิร์น
บอกแล้วไข่บวกพันยา
ใครบอก เดี๋ยวเราไปแกล้งหมูก่อน
ยา
คิดชื่อคลิปได้เลยเนี่ย
เออ ลืมลืมลืม <laughs> ชื่อคลิปไข่บวกพัน วัดเดอะ
ของเต็มตัวไปแล้วเนี่ย
ใจเล่นเกมเลยยูออน
อะไรนะ
เกมอะไรไม่รู้จัก
ยูออริจินในมือ ในมือถือ ไข่เทพเจ้า
<laughs> ดูดูไฟ
ไฟติดก้น และไข่เทพเจ้าเป็นแหลกเทพเจ้า
แหลกเทพเจ้า
อืม
ปาไข่ยัดหน้าไว้
ไข่เทพเจ้าไก่อะดิ โอ้ยโอ้ยไข่มานี่ลูก
อะไรฮะ เมื่อกี้พูดเลยนะ
โอ้ยโอ้ยไข่มานี่ลูกโอ้ยโอ้ยไข่มานี่ลูก จ๋าฮะ
ไม่มีอะไร
ลูกไข่ไข่มานี่ลูกไข่
รับ
เล่นเป็นอะไร
โอ้ยไข่มานี่ไข่มานี่
หาอะไรเรียกไข่เลย
ไข่
ใครเดินมา
ไข่มานี่นะลูก
ใครที่รัก
บ้า ตายเป็นบ้าไปแล้ว
ฟักทองสี่อันทำอะไรได้
เก็บไว้ทำพายฟักทองไง
ฟักทอง ฟักทองภาษาอังกฤษพัมกิน
ห้าอัน เออ
หาหน่อยก็โกลเด้นฟักเกอร์
ใช่ วางเละหมดแล้วเนี่ย
ใครเล่น
เฮ้ยซอมบี้มาสงสัยเจอไข่เทพเจ้า
ไหนซอมบี้ ทำไมกล่องคราฟไม่ต้องอยู่บ้านหลังนี้วะต้องเดินมาคราฟ
ซอมบี้ ก็วิ่งมาดิไม่ต้องเดิน
อืม
มันโดนมาปุดปักกระตุ่ม
ใครไม่ปักไฟเนี่ย
ไปดูเลย
โมโม โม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 
โอ้แต่ก่อนตอนประมาณสักมหนึ่งมสองอ่ะมหกมหนึ่งโคตรฮิตบอกเลย
คลิปคลิปเนทคลิป
เอาวิ่งหนีครับ
เอาไข่ตีตีต้องมีไข่โหดอ่ะ
มันคืออะไรใครโหด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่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  เรียบร้อย
อุ้ยบ้านบ้านหมูบ้านหมูบ้านหมู
เฮ้ยให้หลุดหมด
ความรู้สึกโคตรช้าแม่งกูบอกเอาไข่
อุ้ยใกล้ไปแล้ว
มันยืนเอาเปลี่ยนไข่ก่อนแล้วมันค่อยถอยหนีมันบ้า แต่ที่มันจะหนีไปไกลๆแล้วค่อยฟักไข่ออกมา ยืนอย่างนั้นอ่ะ
อะไร
ยืนเลยยืนนิ่งตึ๊บเลยบอกเออตีเรื่องของมึง ระเบิดเรื่องของมึงขอขอให้หยิบไข่ก่อนเวน
ควักไข่
ไม่ต้องหัวเราะเดี๋ยวทืบแม่งเลย
ไอ้พี่อ่ะ
แม่ง
ควัก ควักไข่มาก่อน
เออยืนควักไข่ วัด
โอ้โอ้แหลกแหลกแหลก
อัดคลิปนี่มีฮาพอดีไม่ได้อัด
เอาอัดอยู่พอดีเลย
เออแทนที่จะอัดแต่ไม่
เอออัด
เริ่ม
ตัดฉากมาดิ
เริ่มจาก acting ใหม่
ตัดฉากตอนที่ควักไข่ออกมา
ควักไข่
เอาเอาแค่ฉากนั้นอ่ะเออควักไข่มาใจแล้วค่อยควักไข่มาควักไข่มา
น่าเสียดาย
อุ้ย จมดิน
น่าเสียดายไม่ได้ถ่าย
เมา
ไข่หายไปแล้วอ่ะ ขอไข่เพิ่มพี่เนขอไข่หน่อย
อืม ไม่ให้
จะควักไข่แก
ขอไข่หน่อย ไข่เทพเจ้าเอามาเดี๋ยวนี้
ใจแม่จะหยุดหายใจ
เอามาเดี๋ยวนี้
แล้วผมตีบวกบวกเก้าอ่ะแป๊บนึง
บวกเก้า
มาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นฟักทองฆ่าอะไรแน่
โกลเด้นฟักเกอร์
พี่เนเอาไข่มา
โอ้โหน่ากลัว
เจ้ามา
มา
เอเปิดไว้อยู่นะพี่ เปิดไว้สักพักก่อนนะ
คือมึงเล่นเฮียอะไรกัน
มันจะตายจะตายจะตาย
อย่าให้กูรู้นะใครเสกอ่ะ
อุ้ย
ใคร
เหี้ย
มึงเริ่มแหละเดี๋ยวรู้เลย
มีคนเดียวในโลกอ่ะ
แม่งแม่ง เดี๋ยวช่วยขุด
อะไรนะอยากโดนไข่เหรอ เอาไข่ฟาดปากแม่งเลย
เนี่ยขุดขุด ขุดจนกว่าจะถึงสุดทางเนี่ยให้มันมีห้องใหญ่
แล้วไข่กินได้ปะอุ๊ย ไข่ไปแล้ว
เห็นไหมมันไม่ชอบปลาไข่ทิ้ง เห็นไข่เป็นของเล่น
ต้มไม่เป็ด ฆ่าตัวตาย
เหลือ
เปลืองเปลืองไหม
อย่างเดียวแล้วตอนนี้นะคะอีกไม่กี่เดือนแล้วเราก็จะไปกัน
โอ้ย คุณมีแน่
หรือว่าแถวนี้ควรมี
ก็อาจจะ มีเดี๋ยว
คนมีไข่
ควรมีบ่อน้ำ
เราต้องคุยก่อนในเรื่อง
คน
ควรมี
ของ
มีไข่
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เอ่อนิดกับเล็กนะคะว่าเราจะจะเอา
คนมีไข่แน่นอนครับ
โถ
อะไรถึง
เออดีเดี๋ยวทำบ่อน้ำด้วย
นะคะ แล้วก็เราก็คงจะเก็บ
ไข่
อะไรทำแล้วทำแล้วอย่าอย่า
ตัวฝึกซ้อมกันอย่างเข้มงวด
ครับก็น่าจะเราก็
อย่ามาลอก เลียนแบบ
อ้าวก็เมื่อกี้เห็นบอก
ไม่ก็อาทิตย์หน้า
น้องเน็ตไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารัก
อืม
วัดวัด
วัดว่า
นี่น้ำอยู่ข้างล่างน้ำอยู่ข้างล่าง
โอ้ย มาเล่นอะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โหจะทำงานทำการ
เออไข่วะเอางี้สักทีสักสักทีไหม ผมไม่ใช่คน
อะไรใครเล่นไม่มีไม่มีใครเล่น
ไม่ใช่คนเล่นคุณนะ
เหรอ
ผมไม่ใช่คนเตะ
โหแครอทโตต่อหน้า กี่ต่อ
อ๋อแล้วอยากแล้วอยากตายต่อหน้าไหม
อย่า
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
ได้
ไม่เอา จะตายแล้ว
ตายแล้วมันลดไปถึงห้าหัวใจ
เหลือครึ่งหัวใจอ่ะตอนเนี้ยถูกไหม
ได้งั้นก็ตายซะ
ไม่ ไม่ควรไหม มีมีไข่เทพเจ้ากับไข่ธรรมดา
อยากได้ไข่ธรรมดาหรือไข่เทพเจ้า
อ่าเราจะมาเล่นคำถามกันนะคะ ว่าอันไหนไข่เทพเจ้าอันไหนไข่ธรรมดาอันนี้ไข่อะไร
อะไร อะไรเอ่ยไข่ใหญ่
อันนี้ไข่อะไร อันนี้ไข่อะไร อันนี้ไข่อะไร
ไข่เล็กเอ้า
โอ้
เดี๋ยว
ย ไม่ตก
เอาแล้วเจอฤทธิ์ฤทธิ์เดชของไข่เทพเจ้า
มามาเล่นคำถามใหม่
นี่ยัง นี่ยังอัดอยู่ไม่เลิกนะเนี่ย
อันนี้ไข่ลายเอาไม่มีใครเล่นด้วย
เฮ้ยเรามาจัดรายการแฟนพันธุ์แท้ดีกว่า
เฟนพันเด
ไข่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ตึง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 สามารถส่งคำตอบมาได้ที่สองสามสี่ห้า
พี่เนท พี่เนท บักเนท
ดอกจัน สี่เหลี่ยมอะไร
เนท อันนี้ไข่อะไร
ไข่ใหญ่ครับ
อันนี้ไข่อะไร
ในไข่ธรรมดา
แล้วนี่ไข่อะไร
ในไข่ธรรมดา
อันนี้ไข่อะไร
ไข่ธรรมดา
ไข่ธรรมดา
อันนี้ไข่อะไร
ไข่
มันเป็น
อันนี้ไข่อะไร
ธรรมดา
อันนี้ไข่อะไร
ไข่ ไข่เทพเจ้า
เพราะไข่ธรรมดาเว้ย อุ้ยเจ็บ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 
จะตีกันทำไมวะ
ใครเริ่มอ่ะ
เออเมื่อกี้ใครตีตัว เออใครเริ่มอ่ะ
แล้วไข่เทพเจ้ามันโหลหรอกเราเปลี่ยนครับ
เอาเปลี่ยนนี้ต้องปิดคลิปครับ
อะไรไข่เทพเจ้าเป็นฟองไม่ได้เป็นโหล
บายเจอกัน part หน้ามันจะเป็นมันจะเป็นอะไรเทพเจ้านะครับเจอกัน part หน้าอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันให้เพื่อนด้วย